แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันที่ 25 เมษายน 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละ1แชร์นะครับ ซึ่งในวันนี้ 25 เมษายน 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ในช่วงกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับในวันนี้ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศต่ำจากความร้อน จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้นำความชื้นจากอันดามันและอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณไทยตอนบน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ส่วนภาคใต้ลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ยังทำงานได้ต่อเนื่องนะครับในระยะนี้ จะพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ ส่วน 26-30 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในทุกภาค จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและภาคเหนือของไทยรวมถึงทะเลจีนใต้นะครับ ต่อไปนะครับพยากรณ์อากาศภาคเหนือ อากาศจะร้อนถึงร้อนจัด โดยจะเห็นได้ชัดนะครับในตอนกลางวัน อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 40 องศาเซลเซียส จากลมตะวันตกพัดนำความชื้นเข้ามานะครับ ฝนจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้ 20% เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคอีสานนะครับ อากาศจะร้อนในตอนกลางวันเช่นกัน แต่จะไม่ร้อนเท่าภาคเหนือนะครับ อุณหภูมิ 38 องศาเซลเซียส จะมีฝนนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ฝนเกิดขึ้น 20% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ฝนเน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ นครราชสีมา ชัยภูมิ และอุบลราชธานีนะครับ ส่วนภาคกลางอากาศจะร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิแตะที่ 39 องศาเซลเซียส ฝนจะเกิดขึ้นนะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ 20% ของพื้นที่บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ฝนเน้นราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ส่วนภาคตะวันออกนะครับจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิจะไม่สูงมากนะครับอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส จะมีฝนตกฟ้าคะนองจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ฝนนะครับ 30% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ จะไม่ร้อนมากนะครับ เท่าทางตอนบนของภาค อุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร 40% ของพื้นที่นะครับ เน้นบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝนจะมากกว่าทุกภาค 60% ของพื้นที่ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร อากาศจะไม่ร้อนมากนะครับ อยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมินะครับ 37 องศาเซลเซียส จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ 10% ของพื้นที่ ในบางเขตนะครับ บางพื้นที่เท่านั้น ส่วนในด้านการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้านะครับ ในวันนี้ 25 เมษายน ประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากนะครับจะเน้นบริเวณภาคเหนือ และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีฝนได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมไทยตอนบน นอกจากนั้นนะครับ ความชื้นจะถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาจากบริเวณทะเลฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวนะครับ และแน่นอนชัดเจนนะครับว่า 26 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยนะครับลักษณะของพายุฤดูร้อน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ จากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสานของประเทศไทยและทะเลจีนใต้นะครับทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนนะครับ ส่วนทะเลอันดามันอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมโดยตลอดช่วงเลยนะครับทำให้มีฝนอย่างต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับระมัดระวังในช่วงวันที่ 26 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม ระวังพายุฤดูร้อนนะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรนะครับในช่วงนี้ขอให้เตรียมหาไม้ค้ำยันพืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่อาจจะมีผลกระทบนะครับ และได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้ 25 เมษายนฝนเล็กน้อย จะเกิดขึ้น 10-20% ของพื้นที่นะครับ ในช่วงกลางวันอากาศจะร้อน อากาศจะร้อนจัดและมีอากาศร้อนสะสม จะเป็นชนวนเหตุให้เกิดฝนได้นะครับในวันนี้ ในบางพื้นที่จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 41 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ 26 เมษายนจนถึง 1 พฤษภาคม จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 10-20% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-70% ของพื้นที่นะครับ จะมีพายุลมกระโชกแรงฝนตกหนัก และจะมีพายุลูกเห็บฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ 36 องศาเซลเซียส จะลดลงนะครับจาก 25 เมษายน ที่มีอุณหภูมิสูงถึง 41 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งฝนตกฟ้าคะนอง จะช่วยนำความชุ่มชื้นมาให้นะครับ อุณหภูมิก็จะลดลง จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคอีสานนะครับในวันนี้ฝนจะเกิดขึ้นได้ 10-30% ของพื้นที่ จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนสะสมนะครับชนวนเหตุให้เกิดฝน จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้นะครับ ในวันนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 39 องศาเซลเซียส ส่วนในวันพรุ่งนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นจาก 10-30% ของพื้นที่นะครับ 26 เมษายนพรุ่งนี้ถึง 1 พฤษภาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 40-70% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลง จาก 39 องศาเซลเซียสเหลือ 36 องศาเซลเซียสนะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับ อากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันในวันนี้ ฝน 10% ของพื้นที่ จะตกได้ในบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดแตะที่ 40 องศาเซลเซียสเลยนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ 26 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับจาก 40 องศาเซลเซียส เหลือ 37 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดนำฝนเข้ามาจากที่ฝนเดิม 10% ของพื้นที่ จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ และจะมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ในวันนี้ 25 เมษายนจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ 20-30% ของพื้นที่นะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ส่วน 26 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2564 ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 20-30% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะลดลงจาก 38 องศาเซลเซียส ลดลงเหลือ 36 องศาเซลเซียสนะครับ จากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำฝนเข้ามา บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 30-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ และจะมีลักษณะของฝนตกฟ้าคะนอง รวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะไม่ร้อนมาก 36 องศาเซลเซียส จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วน 29 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมลมจะเปลี่ยนทิศ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จากที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำเข้ามา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนเยอะนะครับ 40-70% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ตั้งแต่วันนี้นะครับ 25 เมษายนถึง 28 เมษายนนะครับ จากลมตะวันตกด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ คลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วน 29 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม ลมจะเปลี่ยนทิศนะครับ จากลมตะวันตกเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้นะครับ 25 เมษายนอากาศจะร้อนในตอนกลางวัน ฝนจะเกิดขึ้นเล็กน้อย 10-20% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 26 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 10-20% ของพื้นที่ เพิ่มขึ้นเป็น 30-40% ของพื้นที่นะครับ กับจะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งจากการพัดนำเข้ามาของลมใต้ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส และล่าสุดนะครับในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ 28 จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก อุทัยธานี นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี และในวันนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยเตือนฝนในวันนี้ทั้งหมดนะครับ 6 ภาค 47 จังหวัดนะครับ วันนี้นะครับขอให้ระวังลมกระโชกแรง ฝนฟ้าคะนองแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครราชสีมา และชัยภูมิ ส่วนภาคกลางนะครับ บริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจาก model ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันนี้นะครับ 25 เมษายน 2564 โดยนะครับในวันนี้กลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก และอาจจะมีหนักมากนะครับ ที่บริเวณภาคเหนือ โดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง รวมถึงนะครับอีสานทางตอนกลาง เน้นๆเลยนะครับที่บริเวณล้องกวาง แพร่ ลอง เด่นชัย ท่าปลา อุตรดิตถ์ บ้านวังโป่ง บ้านนายาง สวรรคโลก ศรีสำโรง ทุ่งเสลี่ยมนะครับ ล้อมแรด ส่วนฝนตกปานกลางถึงหนักนะครับ เน้นบ้านวังยาว วังชิ้น บ้านสวนป่าศรีสัชนาลัยนะครับ บริเวณนี้ กลุ่มฝนปานกลางนะครับ เน้นบ้านวังเพิ่ม บ้านทุ่งพระ บ้านหนองอีเลิง ชุมแพ บ้านสาลาทอง ขอนแก่น บ้านหนองดินดำ บ้านหนองรวกพัฒนา บ้านไผ่ บ้านท่านางแมว พล กุดรัง นาเชือก วาปีปทุม พยัคฆภูมิพิสัย บ้านประทาย คูเมือง สตึก บ้านกกกรุง เสลภูมิ ทรายมูล มหาสารคามนะครับ รวมถึงโพนทอง ส่วนนะครับฝนตกปานกลางถึงหนักจะเน้นกาฬสินธุ์โพชัย ร้อยเอ็ด บ้านหัวขัวนะครับ model เปลี่ยนในวันนี้ให้ฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ บ้านโศกก้านเหลืองนะครับ เป็นฝนปานกลางถึงหนัก นอกนั้นนะครับบริเวณประเทศไทยมีฝนกระจายนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีฝนเลยนะครับ ในวันนี้ฝนเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ model เปลี่ยนเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ต่อไปนะครับ 20 นาฬิกา model เปลี่ยนนะครับ โดยจะให้มีฝน โดยฝนจะเน้นนะครับที่บริเวณภาคอีสานและบริเวณภาคเหนือ โดยจะเน้นนะครับอีสานตอนกลาง รวมถึงบริเวณภาคเหนือนะครับทางตอนล่าง กลุ่มฝนนะครับ จะเน้นเป็นฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากนะครับ ที่พิษณุโลก กำแพงเพชร บ้านโค้งวิไล พิจิตร หนองบัว หนองไผ่ นครสวรรค์ วิเชียรบุรี บำเหน็จนรงค์นะครับ ไผ่สาลี บ้านเนินมะขามป้อม หนองบัวชุมแสงนะครับบริเวณนี้ ต่อไปนะครับเที่ยงคืนของวันที่ 25 ต่อวันที่ 26 เมษายน 2564 กลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเข้าปกคลุมนะครับที่บริเวณภาคกลาง ที่หนองฉาง อุทัยธานี ชัยนาท หันคา อินบุรี โคกสำโรง บ้านลำนาราย หันคา ด่านช้าง เมืองเท้า ท่าช้าง ศรีประจัน อ่างทอง บ้านหลังเขา สุพรรณบุรี อู่ทอง ห้วยกระเจา สองพี่น้อง กำแพงแสน พระนครศรีอยุธยาบางส่วน กาญจนบุรีบางส่วน และนครปฐมบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเทียบเคียงอีก model นะครับ จากโหมดพายุสายฟ้านะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ บริเวณที่เอ่ยมาแล้วนะครับ เป็นฝนปานกลางถึงหนัก และจะมีหนักถึงหนักมาก โดยนะครับจะเน้นบริเวณพื้นที่สีแดง สีชมพูจนถึงสีม่วงเลยนะครับ จะเน้นที่ศรีประจัน อ่างทอง พระนครศรีอยุธยาบางส่วน สุพรรณบุรี อู่ทอง ห้วยกระเจา บ้านหลังเขา สองพี่น้อง กาญจนบุรี กำแพงแสนก็จะไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ แต่จะเป็นฝนตกหนักบางเลนด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ในคืนนี้พี่น้องประชาชนบริเวณภาคกลางนะครับ ภาคเหนือทางตอนล่าง รวมถึงอีสานทางตอนกลางนะครับ ขอให้เน้นเลยในวันนี้นะครับ เป็นจุดเสี่ยงพื้นที่สีแดงเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูจุดเสี่ยงพื้นที่สีแดงกันต่อนะครับ ที่เอ่ยไปแล้วนะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกาที่แอดมินได้เอ่ยไปนะครับ จะเน้นชุมแพ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัย ยโสธร บุรีรัมย์และสุรินทร์บางส่วนนะครับ รวมถึงนะครับบริเวณภาคเหนือที่แพร่ 2 อุตรดิตถ์ วังชิ้น บ้านนาตาโพ สวรรคโลก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชรนะครับ เป็นฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ขอให้ระมัดระวังไว้เลย เป็นพื้นที่สีแดงนะครับในวันนี้ เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ พื้นที่บริเวณพื้นที่สีแดงก็จะมีเชียงใหม่บางพื้นที่ลำปางบางพื้นที่ บ้านโฮงมะค่านะครับ บางพื้นที่ลี้อมก๋อยบางพื้นที่นะครับ รวมถึงสวรรคโลก ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในวันนี้ตั้งแต่ในช่วงเย็นนะครับจนถึงคืนนี้ ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ จากการอัปเดตข้อมูลของ ecmwfwindy.com นะครับเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่ผ่านมา จะเน้นนะครับฝนตั้งแต่บริเวณภาคเหนือทางตอนล่างจนถึงบริเวณภาคกลาง อีสานตอนบนนะครับบางพื้นที่ นอกนั้นนะครับจะมีฝนได้ แต่จะเน้นเป็นฝนกระจายทั่วประเทศเลยนะครับ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ฝนจะเริ่มระเรงเข้ามาแล้วนะครับ และจากการที่เราดูนะครับโหมดพายุสายฟ้า ฝนก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เป็นจุดบริเวณพื้นที่สีเหลืองจนถึงพื้นที่สีแดงนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม โดยจะเน้นนะครับตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไป ส่วน 26 เมษายน 2564 ฝนนะครับกระจายทั่วประเทศ แต่กลุ่มฝนปานกลางถึงหนักนะครับ จะเน้นบริเวณพื้นที่สีส้มจนถึงพื้นที่สีแดง ที่ชัยปราการ พาน เชียงดาว พะเยา ปาย แม่ฮ่องสอนนะครับ ลำปาง รวมถึงนะครับบริเวณจังหวัดขอนแก่น บ้านไผ่ ชุมแพ ชัยภูมิบางพื้นที่ นครราชสีมาบางพื้นที่นะครับ จะเน้นอีสานตอนกลางและอีสานด้านตะวันตก ต่อไปเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ 26 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นราชบุรี นครสวรรค์ ส่วนอีสานตอนล่างนะครับ จะเน้นนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับ บริเวณนี้ พิษณุโลกบางพื้นที่นะครับ ก็ยังจะมีฝนนะครับ ส่วน 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ 26 เมษายน 2564 ฝนมาเป็นกระดานเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณประเทศลาว อัตตปือ ปากเซ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับ รวมถึงนะครับสุรินทร์ ต่อไป 21 นาฬิกากลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงนะครับ 27 เมษายน 2564 กลุ่มฝนนะครับกระจายทั่วประเทศ แต่ปริมาณนะครับก็จะค่อยๆลดลง ส่วน 28 เมษายน 2564 นะครับ ฝนยังกระจายทั่วประเทศ แต่ปริมาณก็จะเริ่มลดลงนะครับ 29 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่จะไม่เน้นเป็นฝนตกหนักนะครับ 30 เมษายน 2564 ฝนก็ยังมีลักษณะของการกระจายนะครับ แต่ไม่เน้นฝนตกหนัก 1 พฤษภาคม 2564 ฝนยังมีเรื่อยๆนะครับ กระจายทั่วประเทศ ไม่เน้นฝนตกหนักนะครับ 2 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศไม่เน้นฝนตกหนัก 3 พฤษภาคม ฝนกระจายทั่วประเทศ ไม่เน้นฝนตกหนักนะครับ 4 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่ไม่เน้นฝนตกหนัก ในระยะนี้นะครับ ตั้งแต่นะครับในช่วงวันที่ 2 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ฝนจะเน้นนะครับ บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือนะครับ ฝนน้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ